สวัสดีจ้ะ คลิปนี้สมใจก็จะทำตะลิงปิงเชื่อม ตากแห้งนะ ก่อนจะตากแห้งหรือก่อนจะเชื่อมก็ต้องเอาแช่น้ำเกลือก่อนอันนี้น้ำเกลือนะ แช่เค็มอย่างมากๆเลย1 คืนนะ1 คืน ก็แช่1 คืนนะ ก็จะเด็ด เขาเรียกตัดหัวตัดท้ายนะให้น้ำเกลือมันเข้าข้างใน มันจะได้เค็ม ก็จะหั่นไปจนเสร็จนะตัดเอาให้หมดเลยไอ้ที่มีตำหนิดำๆเอาก็ได้ไม่เอาก็ทิ้งไปนะ1 คืนผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ตะลิงปิงที่ดองเกลือไว้ก็จะเอาออกนะเอาออกไปล้างแล้วเดี๋ยวจะเอามา แช่น้ำปูนใส อีกครึ่งวันจ้ะ ต้องเอาไปล้างก่อนนะก่อนจะแช่น้ำปูนใสเอาความเค็มมันออกบ้าง มันเค็มเยอะแยะเลย ก็จะทำแบบของเพื่อนเพื่อนนะเพราะสมใจก็ไปเห็นแล้วไม่ต้องเอาเม็ดออก สมใจก็ว่ามันสะดวกดีแหละไม่ต้องเอาเม็ดออกสบายเลย เอาออกแล้วแล้วก็ล้างเอาไปล้างให้หมดเลยนะ ล้างง่ายๆนะเพราะว่ามันมีสาย หัวฉีดอยู่ ไม่ต้องไปเคล้าไม่ต้องไปคลึงอะไรมันมากนะ แค่ใส่ใส่ไปใส่ใส่มาก็คงจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำปูนต่อนะ เอามาเรียงใส่ไว้ในนี้เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอาน้ำปูนที่เราเตรียมไว้นะ น้ำปูนที่เราแช่ไว้จนใส หรือจะไม่ใสก็ไม่เป็นไร น้ำปูนกินหมากนี่แหละจ้ะ มันจะทำให้ ผลไม้ของเราไม่เละนะ เวลาเราเอาไปเชื่อม ถ้าเราไม่แช่น้ำปูนใสสัก หน่อยเนี่ยมันจะเละ สมใจว่าจะแช่ไว้สัก12 ชั่วโมงนะ น่าจะเชื่อมได้คืนนี้ คนมาคนไป น้ำก็จะเริ่มออกแล้ว เพราะว่าตะลิงปิงนี่น้ำเยอะมาก บอกตรงๆนะเพื่อนๆ แช่สมใจแช่น้ำปูน 12 ชั่วโมงนะ แล้วก็ล้าง ก็เอามา เชื่อมน้ำตาล 3 กิโล เราต้องการเชื่อมให้เขาอมเปรี้ยวอมหวานนะ ความเค็มไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าดองนี่มันจะมีความเค็มอยู่แล้ว สมใจจะไม่ใส่เกลืออีกแล้วนะ พอแล้ว เวลาคนเนี่ยต้องอาศัย ตะหลิวนะดันเอาแบบนี้ ไม่งั้น เรียบร้อยนะ จะ เละเอา เราก็ค่อยๆทำ ยิ่งร้อนมากๆ น้ำก็ยิ่งออกมาเยอะเลยเพื่อนๆ เห็นไหม นี่จะใส่น้ำไปมากๆรับรอง เต็มกระทะเลย ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มจะเข้าไปรัดในนี้แหละ เพราะใส่น้ำตาลไปแล้วเขาจะค่อยๆซึมเข้าไปนะ ช่วงนี้สมใจจะไม่ค่อยคนแล้ว เพราะว่าน้ำมันเยอะไม่ต้องไปคนอะไรมัน 1 ชั่วโมงผ่านไปจ้า เวลาเขาเดือดมันก็จะมีฟองนะ ตักออก สมใจก็ไม่รู้ว่าฟองนี้มันเกิดจากอะไร ก็คงจะเป็นคล้ายๆกับที่เราทำกับข้าวนะ ฟองมีเราก็ตักออก น้ำเยอะมาก นี่แหละที่ว่าสมใจไม่ใส่น้ำนะ เวลาเขาจะทำปฏิกิริยาร้อนๆเนี่ย น้ำจะเริ่มออก เยอะ ไม่ต้องห่วงนะ กระทะนี้ตั้งไว้เลย 3 ชั่วโมงจ้ะ ที่สมใจต้องซื้อเตาน้ำมันมาเพราะอะไร จะได้ประหยัดแก๊สนะ ก็ค่อยๆช้อนออกไปเรื่อยๆจ้ะ เอาที่เอาออกได้นะ เอาออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆ น้ำเนี่ย เอาไว้กินกับน้ำแข็งนะ อย่างอร่อยเลย ไว้สมใจจะเก็บเอาไว้นะน้ำ ส่วนเนื้อเนี่ยสมใจจะเอาตั้งบนซึ้งนะ เพื่อให้น้ำเขาไหลออกมาให้หมดพรุ่งนี้จะได้เอาตากแดด กินได้หมดนะไม่มีอะไรทิ้ง หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วสมใจก็จะเอาใส่ในซึ้งที่เป็นรูๆแบบนี้นะ พักเอาไว้ หลายชั่วโมงอยู่จนแจ้งนั่นแหละทำกลางคืนนะ จากนั้นเราก็เอามาเรียง เพื่อจะได้เอาไปตากแดด ที่ว่า ทำไม มันถึงแห้งเพราะว่าผ่านการตากแดดนะ ถ้าจะให้ มันแห้งให้ดีสักหน่อยก็2 แดด ถ้าว่าไม่ให้มันแห้งมากก็แดดเดียวพอ ช่วงนี้แดดดีมาก เห็นไหม ลูกก็จะแบนๆนะพอเราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย การเชื่อมนี่ไม่ใช่เชื่อมว่าให้เป็นนะให้น้ำตาลนี่แข็งนะ เชื่อมก็คือเชื่อมเลย นี่ดูในนี้ น้ำในนี้นี่เห็นไหม เอาไปทำหวานเย็นอร่อยนะ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จจ้ะ แล้วก็จะเอาไปตากแดดบนหลังคานะที่มันพ้น ไก่พ้นหมาพ้นแมวนะ บ้านสมใจไม่มี อะไรมาลบหรอกแต่ก็พูดไป เผื่อบางที มีอะไรคือเอาตั้งไว้ที่สูงๆเท่านั้นจ้ะ แล้วก็รอเขาแห้ง ง่ายๆนะเนี่ย ตอนที่เราจะตากเราก็ทำลูกให้มันยืดๆสักหน่อยเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ตั้งไป เรื่องความแบนเขาก็จะแบนของเขาเองจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ขั้นตอนการจะเอาไปตาก การตากก็ต้องมีที่ปิดทั้งข้างล่างข้างบนนะทางสมใจใช้ผ้าแบบนี้เลย เขาเรียกผ้าอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่า เห็นไหม จะกันแมลงวัน ผีเสื้อหรืออะไรนก นะมาเกาะ ต้องทำประมาณนี้เลยจ้ะ ตะแกรงนี่ก็มีผ้าข้างล่างด้วยนะ สบายสบายจ้า เสร็จแล้วจ้ะ ตะลิงปิงเชื่อมตากแห้งนะ ทำแบบตากแดดธรรมชาติ แดดช่วงนี้ดีมากตากหนเดียวนะนี่ นี่เห็นไหม ถ้าตากหนสองนี่รับรองว่าแห้งปักแป๊กเลยนะ หนเดียวพอจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆดูเอาดูเอา ไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดู และให้กำลังใจ ดูคลิปดูโฆษณาให้สมใจนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ สวัสดีจ้า